พระดีพิธีใหญ่ คือพระสมเด็จอนุสรณ์ 122 ปีของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ พระที่มีการปลุกเสกใหญ่ พระเกจิทั่วฟ้าเมืองไทย นั่งปลุกเสกตลอดทั้งคืนร่วม 112 รูปนะครับ ณ พระอุโบสถของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เป็นของดีของแท้ที่หามาใช้แทนพระสมเด็จรุ่นเก่าๆที่หายากขึ้นทุกวันได้นะครับ เป็นของดีอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุน พันล้าน ขอแนะนำพระสมเด็จอนุสรณ์ 122 ปีของวัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2537 ณ อุโบสถของวัดระฆังโฆสิตาราม ปลุกเสกโดยพระเกจิดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ในยุคปี 2537 นั้นยังมีพระเกจิดังๆ หลายรูปหลายท่านยังไม่มรณภาพนะครับ มานั่งร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตกันมากมายรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแพแห่งวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระ หลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระ จังหวัดนครปฐม หรือแม้แต่หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ก็มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ กันแล้วเป็นพระเกจิทั้งหมด 112 รูปนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บและน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ในกล่องนี้จะมีพระด้วยกันทั้งหมด 5 องค์นะครับ พระสมเด็จ 3 องค์นะครับ อย่างนี้นะครับ มาในกล่องด้วยกันนะครับ ทั้งหมด 3 องค์นี้ก็จะมีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เกศบัวตูม และพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เป็นพระที่สวยงาม มีเนื้อหาละเอียดเนียนตาอย่างยิ่งนะครับ สำหรับพระสมเด็จอนุสรณ์ 122 ปีของสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม สร้างเมื่อ 22 มิถุนายน 2537 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สร้างขึ้นมา เป็นพระที่สวยงามนะครับ ละเอียดเนียนตาอย่างยิ่ง พระรุ่นนี้สามารถใช้แทนพระค่ายวัดระฆังที่มีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น 100 ปี หรือ 108 ปี หรือรุ่นเก่าๆนั้นได้เลยนะครับ เพราะเป็นพระที่สร้างและปลุกเสกด้วยพิธีใหญ่นะครับ ด้านหลังของพระรุ่นนี้ทั้ง 3 องค์จะปั๊มรูประฆังด้วยหมึกสีเขียวกันทุกองค์ ทั้ง 3 องค์นี้มีการเจือจางไปแล้วนะครับ ไม่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ พระอนุสรณ์รุ่น 122 ปีนี้ มีการนำมวลสารเก่าของวัดระฆัง รุ่นเก่าๆที่ชำรุดแตกหักมาเป็นส่วนผสมนะครับ ก็เอามวลสารจาก ทั่วประเทศหรือทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมด้วยนะครับ ดูองค์ที่หนึ่งกันนะครับ นี่คือพระสมเด็จพิมพ์พระประธาน หรือเรียกกันว่าพิมพ์นิยมนะครับ มีเนื้อหาที่ละเอียดนุ่ม นวลและเนียนตานะครับ ถือว่าเป็นพระ ยุคหลังที่สร้างขึ้นมาได้สวยงาม และก็ยังคงเอกลักษณ์ของพระ วัดระฆัง อันเป็นต้นตำรับของพระสมเด็จสาย สมเด็จโตพรหมรังสีอย่างยิ่งนะครับ และเรามาดูองค์ที่สองกันนะครับ นี้ก็ สวยงาม และจะมีขนาดเล็กกว่าองค์แรกนิดหนึ่งนะครับ ผิวพรรณวรรณะของพระเขาก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับ จะมีเนื้อหาสีเหลือง สีเทา หรือสีขาว ความเข้มข้น ของเนื้อพระก็จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ คือด้านหลังของพระองค์นี้นะครับ จะมีเนื้อหา แก่เหลืองไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็มีวรรณะที่เป็นธรรมชาติของพระที่เป็นเนื้อผงนะครับ เรามาดูองค์ที่สามกันนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นพระที่นุ่มตาและเนียนตาอย่างยิ่งนะครับ เป็นพระที่มีเนื้อหาละเอียด และก็สวยงามนะครับ พระรุ่น 122 ปีนี้ปัจจุบันยังอยู่ที่หลักร้อยกันอยู่นะครับ ทั้งที่เป็นพระที่มีพิธีใหญ่เกจิดังๆร่วมปลุกเสก 112 รูปทั่วฟ้าเมืองไทย ซึ่งเป็นของดีที่น่าเก็บและน่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับสำหรับพระสายวัดระฆังนะครับ อนุสรณ์ 122 ปี องค์ที่ 4 กันดีกว่านะครับ นี่คือพระรูปเหมือนของสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ หาสวยงามและนุ่มเนียนตาอย่างยิ่งนะครับ เพราะพระรุ่นนี้การใช้มวลสารเก่าของวัดระฆัง และ มวลสารต่างๆ ทั่วประเทศไทยมาบดผสมกันลงในพระชุดนี้นะครับหลังก็จะปั๊ม รูประฆังสีแดงไว้นะครับ นี่คือพระรูปเหมือนของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี อนุสรณ์ 122 ปี องค์นี้นะครับ สังเกตง่ายๆ พระชุดนี้จะมีเนื้อหาละเอียด เนียนตาอย่างยิ่งนะครับ เรามาดูองค์ที่ 5 เป็นรูปเหมือนของสมเด็จโตเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ เล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับเด็กและผู้หญิงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูประฆังนะครับ องค์นี้ไม่ได้ปั๊มหมึกนะครับ ด้านหลัง ของพระองค์นี้ก็จะมี ด้านบนเป็นอักขระเลขยันต์และด้านล่างก็จะเขียนคำว่าวัดระฆังโฆสิตารามนะครับเนื้อหาก็จะเหมือนกันนะครับ ละเอียดนุ่มเนียนตาอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ ของเก๊หรือของปลอมของเลียนแบบเขาจะเป็นเนื้อกระด้างนะครับ จะไม่เนียนตาและนุ่มแบบพระนี้หรือพระรุ่นนี้ที่ทางวัดระฆังได้จัดสร้างขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมจุนพันล้าน ขอแนะนำพระดีที่มีคุณภาพและพิธีปลุกเสกใหญ่ของวัดระฆังโฆสิตารามรุ่นนี้นะครับ คือพระสมเด็จอนุสรณ์122 ปี ของวัดระฆังรุ่นนี้ถือว่าเป็นของดีที่น่าเก็บและน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ และเรามาดูเนื้อหาของพระรุ่นนี้กันนะครับ เขามีความละเอียดเนียนตาและนุ่มอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งของเลียนแบบจะเนื้อกระด้างนะครับ และนี่คือกล่องเดิมๆด้านหลังของพระรุ่นนี้นะครับ มีรูประฆังหรือสัญลักษณ์ของวัดระฆังนั่นเองครับ คือกล่องเดิมๆของพระรุ่นนี้ รุ่นอนุสรณ์122 ปีนะครับ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับ จากผมจุนพันล้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ และคลิปหน้าเจอกับพระสมเด็จรุ่น 108 ปีของวัดระฆังรุ่นนี้กันนะครับ ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ จากผมจุนพันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน